นิทานเรื่องชอบสร้างภาพ ทุกเช้าฟ้าจะตระเวนให้อาหารหมาแมวจรตามริมถนน เขาใช้เงินตัวเองซื้ออาหารและยารักษาโรคให้พวกมันเสมอ
กินเยอะ ๆ นะลูก จะได้ไม่หิว
แม้จะทำด้วยใจ แต่ก็มีเสียงนินทาว่าเขาแค่สร้างภาพ ทำดีเพราะอยากได้ชื่อเสียง เห็นถ่ายรูปหมาทุกวัน สงสัยอยากดัง สร้างภาพล้วนๆ ไม่เนียนหรอก โชคร้ายเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้น ฟ้าคว้าเสื้อคลุมและวิ่งฝ่าควันไฟเข้าไปช่วยชีวิตหมาจรโดยไม่ลังเล
อย่ากลัวนะ พี่จะพาออกมาเอง
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ฟ้ารอดมาได้อย่างหวุดหวิด เสียงนินทากลับกลายเป็นความรู้สึกผิดและซาบซึ้งในความเสียสละของเขา
ขอโทษนะฟ้า ป้าเข้าใจเอ็งผิด
น้ำใจของฟ้าจุดประกายให้คนในชุมชนร่วมกันดูแลหมาแมวจร สร้างศูนย์พักพิงเล็กๆ ขึ้นจากน้ำใจของทุกคน
หนูเอาอาหารแมวอาหารหมามาให้ค่ะพี่ฟ้า
หมาแมวไม่รู้จักคำว่าสร้างภาพ แต่มันรู้ว่าใครรักจริง และหัวใจของฟ้าก็เป็นคำตอบที่ชัดเจน
พวกเรารู้ใจกัน ไม่ต้องพูดอะไรก็เข้าใจใช่ไหมล่ะเด็กๆ
คติสอนใจของนิทานเรื่องนี้คือ ภาพลักษณ์อาจหลอกตาได้ แต่ความจริงใจนั้นหลอกใครไม่ได้เลย